โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูก่อนส่งนะ ตัวนี้เป็น Yashica สามสิบห้า MF นะครับ Yashica สามสิบห้า MF เนาะอืมตัวนี้พี่เหน่งลงขายไว้ในเพจนะครับ มาพร้อมกับสายคล้องนะ สายคล้องเก่าเลยแหละ ฝาปิดนะครับ ฟิลเตอร์เดิม อืม รุ่นนี้มันจะมีสอง option ก็คือจะมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่มี self timer ตัวนี้มี self timer นะครับทำงานโดยการใส่ถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ หนึ่งก้อนในการวัดแสง ในช่องมองมันจะมีเข็มวิ่งขึ้นวิ่งลงบอกค่ารูรับแสงที่ตัวกล้องใช้งานนะครับ ถ้าแสงมากรูรับแสงก็จะแคบ แสงน้อยรูรับแสงก็จะทำไมครับกว้างขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็มีระบบแฟลชใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะครับมาดูสภาพโดยรวมกันด้านหน้านะ ประมาณนี้เลยอขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับอ่ารหัสตามนี้ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าห้าสองแปด ล็อตนี้เป็นล็อต Japan นะครับ ด้านบน ภายใน ตัวนี้อ่าบุกันแสงกล้องรุ่นนี้จะบุด้านบนด้านล่างนะครับ ด้านข้างแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแถบยาวๆแบบนี้ประมาณนี้เนาะพี่เหน่งใส่ถ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นฟิล์มให้ดู ปิดวัดแสงด้านหน้า เห็นไหม ถ้ากล้องรับแสงเยอะๆมันก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ขึ้นฟิล์มแล้วก็ ตัวนี้เป็นกะระยะนะครับ หมุนโฟกัสตรงนี้นะ เป็นกะระยะนะครับอ่าเนี่ยด้านหน้าตรงนี้ปรับ ไอ เอส โอ แหวนปรับ ไอ เอส โอ จะอยู่ตรงนี้ ใส่ตามฟิล์มเนาะพี่เหน่งจะตั้งไว้ที่ประมาณ สี่ร้อย นะครับ ตัวนี้มันสูงสุดที่ ห้าร้อย นะ ไอ เอส โอ ถัดมาปุ่มตรงนี้วิธีใช้กดค้างแล้วก็ดันแฟลชขึ้นนะครับ แฟลชอยู่ตรงนี้ ไฟบอกแฟลชจะอยู่ด้านบน แต่จริงๆไม่ต้องรอไฟมันติดหรอก จริงก็ใช้งานได้เลย เอามา test ระบบแฟลชนะครับ สังเกตที่เงาแล้วกันนะอมพอมองภาพเห็นนะครับ อ่ะแฟลชอีกทีนึงอืมไม่ต้องไปรอไฟมันขึ้นก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ขึ้นฟิล์ม ปรับกะระยะนะครับ แล้วก็กดถ่าย ถัดมาตรงนี้ self timer ขึ้นฟิล์มเสร็จ ดันก้าน self timer ลงกดถ่ายค้างไว้มันจะจมแบบนี้ Self timer ทำงานปกติ นะครับ มาดูด้านในอีกทีนึง เผื่อมองไม่ชัด เวลาขึ้นฟิล์มตัว sprocket ก็จะ พาฟิล์มเดินตาม ปกตินะ มันก็จะล็อก มันจะเดินได้ทางเดียวนะครับ เวลาฟิล์มหมดกดกอฟิล์มด้านล่างเนี่ย rewind bottom release ตัวเนี้ยกดลงไป มันก็จะฟรี เราก็สามารถ ยกก้านกอตัวเนี้ย แล้วก็หมุนกอฟิล์มกลับได้ นะครับ ก้านกอ smooth นะ เนี่ย เวลาใส่ฟิล์ม ก็อย่าลืมดันมันลงแล้วก็ใส่ฟิล์มนะครับ แล้วก็ดันขึ้นแบบนี้ แล้วก็ปิดล็อกอ่ะ แล้วก็ดึงหัวฟิล์มมาใส่ในช่องพวกนี้ ช่องไอ้ตรงล้อพาฟิล์มเนี่ยนะครับ แค่นี้เอง อืม ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เลขนับฟิล์มอยู่ด้านบนนะครับ อ่ะ test นับฟิล์ม เนี่ยพอเราขึ้นฟิล์มปุ๊บ ไอ้ปุ่มข้างล่างมันก็จะเด้งลงมา แบบนี้เลย อ่ะ กดลงไปจม ขึ้นฟิล์ม ปุ่มเด้ง นะ มีอะไรอีกเลย น่าจะประมาณนี้นะครับ ช่องใส่ถ่าน เดี๋ยวพี่หนึ่งเปิดให้ดู ไม่มีสนิมนะ กล้องมาสภาพค่อนข้างใหม่นะครับ ใหม่มากๆ อืม เอาด้านบวกใส่ตรงนี้ เอาด้านลบใส่ข้างใน ในลักษณะแบบนี้ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ด้านนี้เป็นด้านลบนะครับ เอาด้านลบลงไป แล้วก็ให้ สัญลักษณ์บวกเนี่ย ดันขึ้นมาแบบนี้เนาะ ถ้าไม่ใส่ถ่าน รูรับแสงมันจะไม่ทำงานนะครับ ไอตัวเข็มวัดแสงด้านใน มันจะไม่ไปสัมพันธ์กับรูรับแสง ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ด้านล่าง ใช้เป็น เอ เอ สองก้อนนะครับ เป็นอัลคาไลน์สองก้อน เนาะ อันนี้พี่เหน่งเป็นถ่านชาร์จนะ พี่เหน่งลองใช้แป๊บเดียวนะครับ จริงๆไม่แนะนำนะ ให้ใช้อัลคาไลน์ที่เป็นของ Panasonic ก็ได้ ซื้อในเซเว่น มีนะครับ สองก้อน อ่า ดูแผ่นสะพานไฟ ดูรางถ่าน สะอาดนะครับ วิธีเลือกกล้องพวกนี้ให้ดูที่รางถ่านก่อนเลย ถ้าเปิดมาด้านในเจอสนิมเนี่ยอย่าไปเอานะครับ เพราะว่า บางทีมันซ่อมไม่ได้นะ บางทีสนิมมันกินเข้าไปข้างในขั้ว เข้าไปข้างในสายไฟอะไรพวกนี้นะครับ อืม ประมาณนี้คร่าวๆเลยตัวกล้องไม่มีอะไร ซับซ้อน ใส่ฟิล์ม ใส่ฟิล์มเสร็จ ปรับ ไอ เอส โอ ตามฟิล์ม ขึ้นฟิล์ม นะครับ ปรับโฟกัส เวลาเรา กะระยะเนี่ย เนี่ย แค่นี้เอง แล้วก็ กดถ่าย จะใช้แฟลชก็ต้องกดตัวนี้ ค้างไว้แล้วก็สไลด์ขึ้นแบบนี้ นะครับ แฟลชมันก็จะทำงาน ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนส่งพี่หนึ่งจะทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จะแพ็คกล้อง ถ่ายรูปจัดส่งให้ตัวถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ ก็จะส่งไปให้เลยนะครับ โอเคเนาะ